กฟผ.แจ้งคืนเงินผู้ใช้ไฟฟ้า สาม เดือนรวด ใครได้รับ เอส เอ็ม เอส บ้าง คอมเมนต์ รายงานตัวกันด่วนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับบุ๋มในช่องมัมมี่บุ๋มบิ๋มนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ มาพบกับบุ๋มในวันที่ สาม มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองค่ะ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้นะคะ ถือเป็นการตอบคอมเมนต์ให้หน่อยพี่คนนี้นะคะ บอกว่าอยู่เฉยๆใครจะมาแจกคะพูดตามหลักความเป็นจริง จริงๆแล้วนะคะ ก็ไม่มีอยู่เฉยๆก็มีใครเข้ามาแจกเงินหรอกนะคะ ส่วนต้นเรื่องของคลิปนี้นะคะ ก็คือธนาคารออมสินนั้นนะคะเขาแจกเงินให้กับลูกค้านะคะเฉพาะเป็นลูกค้าที่กู้หนี้ยืมสินกับเขานะคะ มีการทำธุรกรรมนั่นเองนั่นคะถึงเขาถึงจะมีให้นะคะ โอเคค่ะ ไปเข้าเรื่องกันเลยนะคะสำหรับกฟผ.ค่ะ มีการส่ง เอส เอ็ม เอส แจ้งผู้ใช้ไฟฟ้านะคะ ภูมิภาคค่ะ ให้ติดต่อเพื่อทบทวนสิทธิ์รับคืนค่าไฟฟ้าเดือนกันยายนนะคะ หกหก จำนวน สาม เดือนรวดด้วยกันนะคะ ซึ่งก็ตามข่าวให้แล้วนะคะ ไปดูที่แฟนเพจ Anti Fake News ของกระทรวงดิจิทัลนะคะ ตามที่มีประเด็นเรื่องกฟผ.นั้นมีการเล่นส่ง เอส เอ็ม เอส แจ้งผู้ใช้ไฟฟ้านะคะว่าตามนี้เลย นี่ เอส เอ็ม เอส นี้นะคะว่าให้ทบทวนสิทธิ์เพื่อรับเงินคืนค่าไฟฟ้าจำนวน สาม เดือนแล้วก็คลิกลิงก์นี้นะคะ ทุกคนสรุปก็คือข่าวปลอมนั่นเองนะคะ ทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคกระทรวงมหาดไทย ก็ได้มีการชี้แจงถึงประเด็นดังกล่าวนะคะว่าเป็นมาตรการปลอมนั่นเองนะคะ แล้วก็ขอความร่วมมือนะไม่ส่งลิงก์นี้หรือว่าข้อความนี้ต่อไปในสื่อช่องทางออนไลน์นะคะ เพราะว่ามันง่ายมากต่อมิจฉาชีพจะมีการโจรกรรมทางการเงินหรือว่าข้อมูลส่วนตัวของเรานั่นเองนะคะ สรุปก็คือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะ ไม่มีนโยบายแนบลิงก์หรือว่าส่ง เอส เอ็ม เอส ไปยังผู้ใช้ไฟฟ้าตามที่กล่าวอ้างแต่อย่างใดนั่นเองนะคะ การกระทำดังกล่าวเป็นการกระทำของมิจฉาชีพค่ะส่วนเว็บไซต์จริงๆแล้วนะคะ ก็จะเป็นเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท พี อี เอ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช นั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นเว็บไซต์ของประเทศไทยนะคะ เขาจะลงท้ายด้วย ซี โอ ดอท ที เอช นะคะ ทุกคนนะ ฝากเอาไว้นะคะ หรือว่าโทรที่ call center กฟผ.นะคะ ศูนย์ สอง ห้า แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ นั่นเองนะคะฝากเอาไว้นะคะ อย่าไปหลงเชื่อมิจฉาชีพโดยเด็ดขาดนะคะ ทุกคนก็นี่เลยนะคะ ขอบคุณที่มานะคะ ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมแห่งประเทศไทยนั่นเองนะคะนำมาบอกเล่าให้กับทุกคนได้รับฟังกันนะคะ ใครที่ยังไม่เคยกดติดตามบุ๋มฝากกดติดตามเอาไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปและข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องและสวัสดิการต่างๆจากทางภาครัฐนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ